สวัสดีค่ะ
นักเรียนเคาร
มามา
พ
วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับคุณครูวันนี้หนูผมเห็นแล้วครับ ที่สองครับวันนี้หนูตั้งใจเรียนครับแต่มากังคนรู้ใจ
แต่ยังไงก็
ครับเหลือแต่สิบคุณเลยครับเป็นสิบสองยังพอไปได้ ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องสุขคูณด้วยกัน
เบิกบานก่อนเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ มา ก็เจอมาแบ่งปันพี่น้องเมื่อสุดท้ายแล้วจบโปรแกรมแล้วฉลองไหม
ก่อนกลับบ้าน
บวกลบคูณหาร
ผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอ
สวัสดีค่ะ
สองหกเป็นเธอสองเจ็ดเป็นเธอสองแปดก็
มีความสุขกับพี่น้อง
เธอรู้ไหมจะบอกอะไรก็เป็นแต่เธออยากมาอยากเจอไม่อยาก วันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดทำไมเรียนทุกคนได้ไหม
อยากจะเจอหน้าเธอ เอาละ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะ มือไปซุ่มเดี๋ยวเด้อ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเนาะมือสุดท้ายแล้ว ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งบทสรุป สำคัญเนาะพี่น้องมือสุดท้ายโอ้ดีใจดีใจ เนาะ การที่มื้อนี้คือเป็นบทสรุปเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่วันแรกเลยในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย วันแรกเราจะได้เริ่มเราเราได้ขอบคุณเราได้ขอโทษร่างกายของเราก่อนเนาะเราขอโทษร่างกายของเรา และขอบคุณร่างกายของเราบอกรักขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ เนาะถ้าถ้าทุกคนทำวันแรก แล้วอ่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพอยี่สิบเอ็ดวันมันเป็นการสร้าง สร้างสันดานใหม่ให้กับเราสร้างนิสัยใหม่ๆให้กับเราเราเป็นคนใหม่ในร่างเดิมอ่ะเออในวันจากวันวันแรกเราขอโทษร่างกายของเรา ขอโทษและก็ขอบคุณบอกรักและขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณคนในครอบครัวของเรา และก็สร้างกำลังใจ ให้กับตัวเองโปรแกรมในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเนาะแล้ว ทุกเวลาแบบ เวลาที่เราเจอพวกนักดับฝันอะไรอะครูสิตาเขาจะสอนมาหมดแล้วตั้งแต่วัน วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ การที่เราได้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 เรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรารู้เลยว่าชีวิตเรามันไม่เหมือนเดิมนิสัยเรามันเปลี่ยนไปอ่ะกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดได้รู้ไหมว่าโค้ชเจ้ยเริ่มหนึ่งไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบอ่ะเออคล้องหนังยางไว้ดีดีตั้งแต่ทุกวันนี้ก็ยังคล้องอยู่เนาะ กว่าจะผ่านมาได้ต้องเริ่มหนึ่งไม่รู้กี่รอบเฮ้ยพอเราวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยวันแรกเราก็อ่ะออกไปเจอผู้คนเราก็เผลอไปคุยเรื่องราวลบๆกับเขา เผลอไปพูดเรื่องคนที่สามอย่างเงี้ยนินทาคนอื่นเราก็กลับไปเริ่มต้นหนึ่งใหม่มากลับมาบ้านมาเจอแฟนพูดอย่างนั้นอย่างนี้เราเป็นคนอารมณ์ร้อนไง กว่าเราจะ กว่าเราจะบวกขาดได้เรา โอ้โหเริ่มหนึ่งใหม่ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบคือระยะเวลาที่รู้จักครูสิตาเนาะ หนึ่งปีอ่ะคิดดูแล้วมันมาเนี่ยมาประสบความสำเร็จในเดือนแบบในเดือนนี้ยี่สิบเอ็ดวันที่แบบว่าเราบวกขาดอ่ะ มันสุดยอดมากและเขามหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย เป็นแบบ บทสรุปให้เราก็คือว่า เรามีความสุขขึ้น มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาถ้าเราได้ทำตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เป็นมหากาพย์ที่เป็นคอร์สที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายอ่ะคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนาะเขาก็หาย หายจากการเป็นมะเร็งถ้าเขาได้ทำตามเนาะคนที่เดินไม่ได้ นั่งไอ้รถอันนั้นอะรถอะไรวีแชร์เหรอเขาก็กลับมาเดินได้ คนที่จะฆ่าตัวตาย ธุรกิจล้มเหลว คือตกต่ำแบบสุดๆอ่ะเขาไม่ได้ดูแล้วเขาก็ลงมือทำเขาก็เปลี่ยนแปลงชีวิตกลับมามั่งคั่งและร่ำรวยแล้วก็ คือเขาก็ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆอ่ะมามามาส่งต่อเรื่องราวดีๆจากชีวิตของเขาอ่ะคือมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันถ้าใครได้เรียนจะโชคดีมากๆเลยเนาะ คือเป็นเป็นเป็น เขาเรียกอะไร เป็นคอร์สเป็นโปรแกรมจิตที่เปลี่ยนเราให้เกิดใหม่ในร่างเดิมเลยเนาะถ้าใครได้ดูนี่โคตรโชคดีจริงๆ จากคนที่อารมณ์ร้อนๆคิดลบปากหมา นินทาชาวบ้านไม่เคยคิดแต่เรื่องราวดีๆความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของตัวเองไม่เคยมีความฝันนะถ้าคุณดูอ่ะคุณจะตื่นรู้มากๆเลย ขอบคุณครูสิตาที่สร้างมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเนี้ยให้กับผู้คนที่แบบ ชีวิตที่แบบ เนาะตกต่ำที่สุดอะ ให้เขาได้มาเรียนรู้และตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบ ราวกับปาฏิหาริย์อะแบบคุณจะรู้เลยถ้าคุณได้ทำตามนะ ไม่ว่าจะเป็นคือทั้งหกด้านของชีวิตของคุณอะคือมันดีขึ้นอะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมเนี่ย คือมัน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 มีหมดเลยอะ เรื่องอะไรที่คุณคิดว่ายากนะมันง่าย เพราะว่ามหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเนี้ย เป็นคอร์สพื้นฐานที่คือคือปรับกมลสันดานของคุณเนี่ยให้คุณเรียนรู้เป็นคือพื้นฐานของการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถ้าใครได้เรียนรู้อ่ะ ถ้าคุณลงมือทำอ่ะ คือมันง่ายอ่ะแค่แค่คุณมีความสุข คือทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วอ่ะคุณลองลงมือทำตั้งแต่วันแรกแต่วันแรกคุณก็น้ำตาแตกแล้วน้ำตาแตกแล้วแหละมันซาบซึ้งใจก็คนคนเกิดมาบางที อายุตั้งเท่าไหร่คุณเคยขอบคุณร่างกายของคุณไหมคุณเคยขอโทษเขาไหมอะเออคุณขอบคุณคนอื่นได้แต่คุณไม่เคยขอบคุณร่างกายอย่างเงี้ยคือมันมันเกิดปิติสุข ในร่างกายของเรา และคำพูดนะได้ตื่นรู้เลยนะว่า ในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาเนี่ย ทำให้เรารู้เลยมัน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 เหมือน คำสอนของพระพุทธศาสนาหมดเลย แต่ครูสิตาเอามาแปลเอามาแบบเฮ้ยมัน มันทำให้เรารู้เลยว่านี่คือแก่นของพระพุทธศาสนาเลยนะ นี่โค้ชคิดนะคือว่าเฮ้ยนี่มันเป็นบทเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยอะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะ เราก็เออเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้มาเราก็ไม่เคยเข้าใจหรอกอู้ก็แค่ตื่นขึ้นมาทุกๆวัน เบิกบานก็คือเราก็ไม่รู้อะแต่ว่าครูสิตาสอนคือการมีความสุข ตื่นขึ้นมาเบิกบานและลิกละลีเต้นของเราอย่างเงี้ย ไปเถอะ เพราะว่ามันเป็นกุญแจไขสำคัญแบบไขทุกอย่างอะ ความสุขมันมันเป็นกุญแจไขความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุข ความรักสุขภาพการเงินการงานนี่เลย แค่เราทำตัวเองให้มีความสุข ไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนอื่นอยู่ในลูกของเราเทรนตัวเองคิดดีคิดบวก เนาะ นี่แหละบทสรุปพี่น้อง กฎจักรวาลไม่ได้ทำทำยากคือคิดให้น้อยสนุกให้มากคุณอยากได้อะไรปรารถนาสิ่งใดคุณคิดไปเลยเออคุณตั้งเป้าหมายคุณจินตนาการไปแล้วก็คุณใช้ความ ใช้ความรู้สึกของเราอะ เหมือนเราได้รับมาแล้ว มันมีความสุขสนุกสนานเนาะบางคนถ้าคนเขาไม่ได้เรียนเขาว่าเราบ้าแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเขาดูเราทำอยู่ที่บ้านเราเทรนตัวเองอยู่ในห้อง อยู่คนเดียวเออ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอยากจะมีความสุขอ่ะคุณมีเงินแล้วแต่คุณไม่มีความสุขหรือว่าคุณมีความสุขแต่คุณไม่มีเงินอ่ะคุณลองมาเข้ามาเรียนเรียนรู้กับครูสิตา คุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณอ่ะมันมีค่าและมีความสุขมากคุณจะ เฮ้ย ในชีวิตเนี้ย อ่ะอย่างคนที่ เจอเรื่องราวลบๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเรื่องแบบ มันคงแบบนอนร้องไห้ขี้อะไรนะขี้มูกโป่งตาบวมหมดแล้วอะคือเราต้องเก็บมาคิดแต่ทุกวันนี้นะมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ช่างเราตีบวกหมดเลยอะคือเราเราเรามีความสุขมาก และเรื่องราวดีๆมันมีเข้ามาตลอด มันมันมันรู้สึกได้ว่ามัน มันเปลี่ยนไปเยอะอะ สิ่งดีๆเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆแบบไม่คาดคิดเลยอะ และเราจะจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราอะเกิดใหม่ในร่างเดิมขอบคุณครูสิตาขอบคุณคลิปมหากาพย์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตา ขนาดแบบว่าเฮ้ยคนคนรอบข้างของเราเขาก็รู้ว่าเราเปลี่ยนไปอย่างแฟนโอ้ยทำไมเธอไม่เจอครูสิตาตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่ะ เอ้ยแฟนดีใจมากคือว่าแบบเอ้ยเหมือนได้เมียใหม่เลยนะ <laughs> อ่ะอยากรู้ทุกคนต้องเข้ามาเรียนทุกคนรู้ เออสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาโค้ชเจ้ยไปแล้วออกมาแบ่งปันในวันสุดท้าย สำเร็จแล้วโปรแกรมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเนาะแบ่งปันเรื่องราวดีๆความสุขสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วเด้อขอบคุณทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้